สวัสดี ผมคือเป็ดที่จะต้องสู้ชีวิตสุดๆเลย อันนี้คือเกมเป็ดนะคะ ที่เราจะต้องใช้สมองนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมีศัตรูมากมายนะคะ ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยเราจะต้องใช้ท่าโดยเฉพาะกับศัตรูเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นหมัดเนี่ย เอาบโสนั่นเนี่ยเห็นบอกแล้ว เนี่ยถ้าไอ้หมูตัวนี้นะคะจะต้องถีบ แล้วก็ไอ้กระต่ายตัวนี้จะต้องใช้หมัดเท่านั้นนะคะ ถึงจะสู้มันได้ เราจะต้องหัวสมองไวนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันใช้สมองดี ส่วนไอ้ท่าเนี้ยมันใช้กับไอ้ตัวยาวๆนะคะ ที่มันเหมือนกระรอกอะแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไอ้หมูตัวนี้นี่ใช้ท่าสามเอ้ยใช้ท่าสองสิ ไอ้ตัวนี้เนี่ยใช้เนี่ยท่านี้นี่แล้วก็หมูใช้ท่าสองนี่อย่างนี้นะคะ จะต้องจำท่าให้ได้ว่าตัวไหนตัวไหนต้องใช้ท่าไหน นี่ไปเลยถีบใช้ท่าสามนะคะ ตัวนี้ใช้ท่าสองท่าสามโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> สมองไม่ทันนะเออทำไมใครๆก็ต้องรังแกเป็ดอย่างฉันด้วยทำไมวะเฮ้ยพวกแกใช้เป็ดล้างห้องน้ำยังไม่พอ แกยังเกลียดเป็ดอีกเหรอเนี่ย วันไหว้เจ้าอ๋อนั่นไงโอ้โหพูดมาก ตัวนี้จะต้องต่อยนะคะ ตัวนี้จะต้องใช้ท่าสองเรียบร้อยตีเตะสกัดขาไปจ้า จังหวะนี้ด่านนี้ก็มา ลืมบอกไปนะคะ ว่ามันจะมาซ้ายขวาเลยจังหวะนี้ มันจะทำให้เรามึนงงไปเรื่อยๆเกมเนี้ยโอ้โหใจร้ายว่ะ แล้วเราจะต้องวิ่งด้วยลืมไป เพราะว่ามันจะมีไอ้หมีอะไอ้หมีคอยตลบหลังเราอยู่นะคะ คอยกินตับข้างหลังเราอยู่ จังหวะนี้มันมาเป็นขโยงเลยนี่ต่อยต่อยรัวๆไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องสนใจ แล้วก็กดค้างที่หน้าจอเพื่อวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วจ้ะนี่ <laughs> แล้วเราก็จะได้เหรียญนะคะ ต่อยอันนี้สกัดขาโอ้โห เราจะต้องใช้สมาธินะคะ ซึ่งพี่จะต้องพากไปด้วยมันก็ต้องมึนงงนิดหนึ่งโอเค อันนี้ผ่านแล้ว อันนี้ด่านแรกยังง่ายอยู่ มาด่านเนี้ยเริ่มยากแล้วเริ่มมีหมีมาแล้วเราจะต้องคอยวิ่งด้วย เราจะต้องรีบนะคะเพราะงั้นหมีกระย่ำหัวแน่นอน โดนหมีขย้ำหัวแน่นอนนี่มันมาละมันมาละนี่มาใช้ท่าสองอันนี้ใช้ท่าสามนะคะ สกัดขามันวิ่งไปเลยจ้าวิ่งที่เอวิ่งนะคะ อีก 40 วินาทีนะคะหมีจะมาตามฆ่าเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหลังก็มาตัวหน้าก็มาจังหวะนี้นะคะ ต่อยไปเลยจ้าอย่าเข้ามานะเว้ยกูต่อยฟันหลุดเคี้ยวแครอทไม่ได้เลยนะบอกไว้ก่อนนะ นี่มาแล้วจ้ามันมาแล้วนี่ท่าต่อยโอ้โห มันมารัวขนาดนี้จะสู้ไหวไหมต้องไหวสิจ้าจังหวะนี้โอ้ข้างหน้ามีสามโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันหลุดรถกับข้าวมา เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อน <laughs> มีอะไรค่อยๆคุยค่อยจากันก่อนนะจ๊ะเอ้ยท่าสามท่าสามเออจังหวะนี้ต้องไวนะคะ บอกไว้ก่อนหัวสมองเราจะต้องไวนี่กระต่ายเปิดประตูมามันก็โดนต่อยสิจ๊ะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อยดีก่อนเออเรียบร้อยจ้า จังหวะนี้เป็นยังไงล่ะโอ้โหมันหลุดรถกับข้าวมา มันหลุดรถกับข้าวมาโอ้โห มาล้าซ้าย มาซ้ายมาขวามาหลังจะสู้ไหวไหมโอ้ยหมีมันมาแล้วหมีมันมาแล้ว เราจะต้องวิ่งนะคะ วิ่งโอ้เดี๋ยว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 เรียบร้อย โอ้โหมึงเปิดประตูมาแบบนี้ประตูโดนหน้าฉันจะทำยังไงฮะ เออ เรียบร้อยปิ้งโอ้มาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันมาแล้วหมีมาแล้ว ดีนะที่เราวิ่งทันน่ะจ้าด่านที่สามเอาละงานเนี้ยยากขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะมันปาขวดมาด้วย โอ้โห มึงจะปาขวดทำไมปกติกูก็งงอยู่แล้ว มันปาขวดมาเราต้องคอยเตะนะคะปึ๊บมันมาแล้วจ้าโอ้โหหน้าหลังมามึงมาสิสกัดขาไปหนึ่งจ้าจังหวะนี้มีไม้ถูพื้นด้วยใครก็ได้ถูพื้นให้มันเสร็จก่อนโอ้โหมันมาซ้ายขวาหลังขวาหน้าขวาหลัง <coughs> โอ้ยกูไอแล้วเนี่ยมึงสงสารกูบ้างไหมนี่ต่อยจ้ามาใครจะปาขวดใครจะลุนรถก็มาเลยนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนี่ต่อยจังหวะต้องต่อยครับผมนี่เรียบร้อยนี่โอ้มันปาขวดมึงปามาสิก็โดนตัวมึงเองล่ะเออเอาไงล่ะนี่เป็นไง ปามาได้นี่เรียบร้อยโดนหน้ามึงไปสิมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งจึงเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับโอ้โหสมองอย่างไวปึ๊บปึ๊บต่อยไปเลยจ้าปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยถ้าอยากฟันกรามโยกก็เข้ามาเลยจ้านี่พูดเล่นพูดเล่นไม่ต้องเข้ามาก็ได้โอ้โห สกัดขาไปหนึ่งไอตัวนี้ปึ๊บ มาสิไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้เป็ดสู้ชีวิตที่แท้จริงบอกไว้เลยตัวนี้โอ้ยน่าเศร้าใจจริงๆเลยบางทีก็โดนเอาไปล้างห้องน้ำบางทีวันไหว้วันเจ้าโอ้โหหมีมันวิ่งมาแล้วโอ้โหลืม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 หลบไปนี่กูต้องวิ่งหนีหมีมันมาแล้วโอ้โหโอ้โหหมีโดนโอ้ยหมีกระแทกหัว ใช้40เหรียญใช้40เหรียญเพื่อช่วยชีวิตปุ๊บนี่กูวิ่งหนีละก่อนกูไม่มีเวลามาเล่นกับพวกมึงแล้วกูไม่มีเวลามาเล่นกับพวกมึงแล้ววิ่ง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 โอ้โหไม่รอดเอาอะไรของพวกมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหถึงเส้นชัยพอดีนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ด่านที่4แค่ด่านที่4กูยังเจ็บคอขนาดนี้เลยบอกไว้เลยโอ้โหเดี๋ยวมึงก่อนมึงเริ่มเอาแบบขวดมาตีหน้ากูเลยแล้วเหรอนี่มาไอหมูมาแล้วโอ้โหนี่มาจ้าสกัดขาไอตัวนี้มันน่ารำคาญจริงๆเลยนะบอกไว้ก่อน <coughs> เจ็บคอแล้วกูเนี่ย มาจ้าโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว มีทั้งหน้ามีทั้งหลังจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนพี่มึนหัวเลยกูเริ่มเกมมันจะยากขนาดนี้เลยหรือไงวะเดี๋ยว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 โอ้โหนั่นไงกูโดนไปหนึ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างหน้าต่อยเออเรียบร้อยวิ่งจ้ะวิ่งจ้ะเป็ดต้องวิ่งจังหวะนี้เดี๋ยวหมีมันมานะจ๊ะข้างหน้าข้างหลังก็มาเลยว่ะมาสิมึงมาสิมาสิปลดล็อก skill ในตำนานโอ้โหปาขวดข้างหน้าข้างหลังกูจะสู้ไหวไหมมาใช้เหรียญจ้าจังหวะนี้มาเลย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 นี่สกัดขามาดิไอหมูไอหมูตอนวิ่งจ้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิบหายแล้วมันปาขวดลับหลังเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะคะทำไมเป็ดมันน่าสงสารขนาดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชิบหายแล้วโดนต่อยเนี่ยมันงงอะแล้ว มันลุนอาหารมาแล้วนี่มึงจะลุนมาทำไมฮะลุนอาหารเข้าห้องนู่นไม่ใช่ลุนมาโดนกูนี่ โอ้โหกระต่ายมันมาดักหน้าโอ้โหมาเยอะขนาดนี้กูสู้ไหวไหมนี่มาสิกูยังสู้ไหวอยู่นะยังสู้ไหวอยู่นะมาสิปาขวดมาดิเออยังสู้ไหวอยู่นะบอกไว้ก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหชิบหายแล้วโดนต่อยอะไรวะเนี่ยเปิดประตูมาขนาดนี้ใครจะตั้งตัวทันน่ะอ่ะดูมันดิมันลุมต่อยเราแล้วมันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเต้นขนาดนั้นเลยเหรอมึงภูมิใจมากมั้งที่ลุมเนี่ยอ่ะมา เราจะต้องเผชิญหน้ากับมันใจดีสู้เสือโอ้โหไม่ทันขาดคำกูโดนแล้วเริ่มเกมมาก็โดนเลยโอ้โหรถกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวนี่ต่อยไปเลยตัวมึงยาวนักวิ่งจ้ามาแล้วข้างหลังข้างหลังโอ้นี่ข้างหน้าก่อนโอ้โหไปโฟกัสข้างหลังแอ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 งเดี๋ยวมึงเจอมวยกุมขแมนะจ้าบอกไว้ก่อนไม่ทันแล้วไม่น่าท้ามเลยนี่ต่อยปุ๊บนี่ตุ๊บ เรือใบพอมาถึงไอ้ตรงเรือใบนี่กูแพ้ทุกทีเลยนั่นไงโอ้โหแล้วมาเยอะขนาดนี้กูจะสู้ไหวไหมเนี่ยเอาใหม่กูไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนโดนโดนโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เรายังไม่โดนต่อยนะเรายังไม่โดนต่อยนะเรียบร้อยเมื่อกี้มันปาขวดโดนกันเองนะคะนี่ไอ้ตรงนี้กูแพ้ทุกทีเลยไอ้ตรงเรือใบเนี่ยปุ๊บนี่นี่ข้างหน้าข้างหลังนี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โห my god กูทำได้ยังไงโอ้โหเป็นไงโดนกันเองโดนกันเองเป็นยังไงล่ะโอ้ยโง่จริงๆเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะรอดได้นี่ขวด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 นี่ข้างหน้าข้างหน้าตรงกลางตรงกลางเรียบร้อยไปแล้วจ้าวิ่ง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 ตอนนี้หมีมันยังไม่มานะคะโอ้ยโอ้ยนี่ต่อยต่อยก่อนโอ้โหไม่อยากเชื่อว่าเราจะรอดมาได้ถึงขนาดนี้นะด่าน4เนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะมาแล้วจ้า เอาล่ะเรามาเริ่มกันใหม่เมื่อกี้แม่เรามารบกวนนะคะเรากำลังอัดเกมอยู่โอ้โหอยู่ดีๆก็มาขอแพมเพิร์สเฉยเลย กำลังอัดเกมจะผ่านด่าน4แล้วเชียวโอ้จะมาหลบหลบจ้าหลบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนได้ไหมมาที 4-5 คนจะสู้ไหวไหมไอหมูมึงนี่ก็โอ้โหยังนะเขาจับไปทำหมูกระทะมึงยังไม่เคืองอีกหรอนี่จะมารุมทำร้ายเป็ดเราเป็นสัตว์เหมือนกันเราต้องรักกันสิ อีกแล้วมันมาอีกแล้วดิหลบหลบหลบมึงเอาสิหลบหลบเอ้าโถยท่าผิดใช้ท่าผิดโอ้โห เกิดเป็นสัตว์เหมือนกันนะถ้าเราไม่รักกันแล้วเราจะรักใครอะจริงเป้านี่มันมาแล้วมันมาแล้วจ้าลุ้นกับข้าวมาโดนกูทำไมฮะกับข้าวมันเป็นของมีมูลค่ามีคุณค่าทางอาหารทางท้องนะจ๊ะบอกไว้ก่อนหลบเอา <laughs> โอ้ยชีวิตกูมันน่าสงสารกูโดนลุมกระทืบขนาดเนี้ยชีวิตโอ้โห แล้วดูดิเป็ดโดนกระทืบเพื่อมึงเต้นกันอะ